เทศบาลตำบลหล่มเก่าโดยนางวาสนาธีรานิตินายกเทศมนตรีตำบลหล่มเก่าจัดประกวดคู่รักยืนนานเพื่อส่งเสริมความรักการครองเรือนคู่ผัวเมียเดียวที่มีความซื่อสัตย์มั่นคงต่อกันโดยมีคู่รักสูงวัยเข้าร่วมประกวดถึงเก้าคู่ท่ามกลางกองเชียร์ซึ่งเป็นลูกหลานที่ส่งเสียงเชียร์อย่างสนุกสนานนางวาสนาธีรานิตินายกเทศมนตรีตำบลหล่มเก่ากล่าวว่าเทศบาลตำบลหล่มเก่าร่วมกับอำเภอหล่มเก่าจัดงานวัฒนธรรมไทยหล่มขนมเส้นหล่มเก่าและเทศกาลอาหารสะอาดรสชาติอร่อยครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด วันที่ เก้าถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ ที่สนามกีฬาโรงเรียนอนุบาลหล่มเก่าอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์กิจกรรมภายในงานวัฒนธรรมไทยหล่มปีนี้นอกจากได้นอกจากจะได้ชมขบวนแห่อันวิจิตรสวยงามการแข่งขันบีบขนมเส้นยาวที่สุดในโลกการประกวดธิดาขนมเส้นการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งพร้อมหางเครื่องการประกวดหนุ่มสาวสมัยใหม่ต้านภัยยาเสพติด To be number one และการแสดงแสงสีเสียงแล้วในงานจะมีการจัดกิจกรรมการประกวดคู่รักยืนนานซึ่งปีนี้เป็นปีที่สิบของการประกวดคู่รักซึ่งมีกติกาว่าจะต้องเป็นคู่รักที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปครองเรือนกันมาอย่างยาวนานไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีและมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอหล่มเก่าไม่น้อยกว่า หก เดือนโดยผู้เข้าร่วมประกวดต้องลงสมัครในนามของชุมชนองค์การบริหารส่วนตำบลเก้าแห่งหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจและผู้ประกอบการในเขตอำเภอหล่มเก่าการแต่งกายแต่งด้วยผ้าไทยหล่มวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความรักการครองเรือนคู่ผัวเมียเดียวที่มีความซื่อสัตย์มั่นคงต่อกันเพื่อให้เป็นตัวอย่างที่ดีในการครองรักครองเรือนในสังคมปัจจุบันทางนี้คู่รักที่เข้าร่วมกิจกรรมได้เปิดเผยถึงแนวคิดเทคนิคในการครองรักที่ยาวนานโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรักคนรุ่นใหม่จะได้นำไปเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตคู่สำหรับบรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานท่ามกลางลูกหลานที่มาคอยเชียร์และให้กำลังใจอยู่ด้านหน้าเวทีสำหรับผลการประกวดรางวัลชนะเลิศได้แก่คู่ของร้อยตำรวจตรีพัชรินและนางสายบัวกิ่งคำได้รับเงินสด สี่พัน บาทพร้อมสายสะพายและช่อดอกไม้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งคู่ของนายวิรัญชัยและนางสุขหนึ่งประยูนพันธ์ได้รับเงินสด สามพัน บาทพร้อมช่อดอกไม้และรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่คู่ของนายสุวัฒน์และนางสังเวียนไตรสิงห์ได้รับเงินสด สองพัน บาทพร้อมช่อดอกไม้